โอเค เฟรนช์ฟรายชีสเยอะแน่นอน อืม อืม มันอยู่ไหน คือสปาเกตตี้อ่ะ ฮะ สปาเกตตี้ครีมซอสไข่กุ้ง
สั่งอะไรคะ
อืมราคาเท่ากัน
ราคาเท่าไหร่คะ
เออแปดสิบ เก้า
ไม่ค่ะ
ซีบู ที่ป้อง ที่ป้องซีบู ที่เป็น ที่เขาเล่นเกม Roblox ด้วยนะ นะ ที่ไหนหรอ ที่ฟอน มันจะได้เข้ากัน ทำไมจานเป็นอย่างเงี้ย
จะได้ไม่หกเหรอ มีย่างเนย แอดบางแค แล้วก็ร้านทำผม ก็ถิงถิงปิงซู เต็กลุงหยิก ตรงข้ามเป็นซีคอนค่ะ ตรงนู้นสีส้มๆ สเต็กลุงหยิก กินอะไรคะ
มันแก่
<laughs> อะไรอ่ะ อ๋อ อ้าวไม่ได้กดหรอ ที่นี่คือปั๊มคาลเทคค่ะ มี เค เอฟ ซี เราจะไปล้างรถกัน
มีทุกอย่างบนโลกนี้
จริงเหรอคะ
มีทุกอย่างบนโลกนี้ที่โลกนี้ไม่มี
เนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
ได้ไหม พี่อยู่ไหมอ่ะ
ไม่อยู่ พี่ตายแล้ว
พี่ พี่อยู่ไหนอ่ะ Wash ค่ะ รอพี่ค่ะ มาแล้ว มาแล้ว มาฉีดรถแล้วละ
มาม่ามันคือ washing machine
ค่ะ อุ้ย ตกใจ
ตอนนี้คือฝนตก ทำไงดีมาม่าตอนนี้ฝนตกอ่ะ เอาเราฝนตก
พี่
ทำไงดีมาม่าฝนตก
พี่มา wash นะคะพี่มา wash
มามาจะบู
อ๋อใส่สบู่ มีอัตโนมือเหรอคะ
อัตโนมือ
ฮะพี่พูดอะไร อัตโนมือค่ะ
แมวที่หนูเลี้ยงไงมาม่า อุ้ยนี่ไงชุดแบ็คพิงค์ ชุดแบ็คพิงค์ ของแมว หนูเลี้ยงสัตว์ไงมาม่ามันก็เลยดัง
อ๋อเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแมว
ไม่หนูเลี้ยงเสือ
อ๋อเสือน้อยเหรอคะ
เสือน้อยค่ะ เด็กไงอ่ะอุ้ยเป็นนางงาม ไม่รู้จัก ของแมวอ่ะ ของแมว มีปัญหาค่ะช่วยด้วย กลัวไปหมดแล้ว
เช็ดค่ะขั้นตอนเช็ด
มาดูนี่สิหนูสวยไหมคะ
ค่ะ ที่นี่ไม่รับเงินสดนะคะ สแกนอย่างเดียวค่ะ ดูดฝุ่นได้ด้วยค่ะ แต่เราไม่ดูด เราดูดมาแล้ว เอาที่ที่
ดัดฟัน
ล้างเสร็จแล้วค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด
เอ๊ะ
บาท
โอ้ไม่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 ฉันตาย
หาที่จอดกัน ที่นี่คือปั๊มคาลเท็กซ์
โอ้ฟันฉันสะอาดสดใส ฟันฉันสะอาดสดใสมากเลยฟันฉันไม่ผุ โอ้มีร้านแต่งหน้าเอาร้านแต่งหน้าดีกว่าฉันชอบร้านแต่งหน้าไหนร้านแต่งเอ้ยมีตาเนี่ยโอ้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อสบาย เอาสตัว
ไปทำกันบ้านค่ะ ขอดูข้างในหน่อย
แล้วมันตายบ่อยจังอะคะ
ไหนโชว์สิคะกินอะไรคะ
หนูกินเจ้าสัวกับทำการบ้านคณิตศาสตร์ที่หนูไม่ชอบ ทำพร้อมกันทำให้รู้สึกมันง่ายจัง
อ๋อ
ค่ะเอามือเดียวค่ะ เพราะว่ามืออีกอันนึงกำลังจุ่มมาอยู่ค่ะ นี่คือมือที่สวยที่สุดในห้าโลกค่ะ
มือเป็นอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ ส่วนอันที่ทำเอง หนูใช้เซตเซตอันนี้ ในการทำตอนแรกหนูคิดว่าหนูจะทำรอยแผลหนูใช้อันนี้ในการทำ แหลมคมมาก หนูจะใช้อันนั้นในการทำแต่ว่าอยู่ๆหนูสีผสมกันก็เลยได้แค่นี้ หนูก็นึงเหนียวเหนียวอยู่นั่นคือมันแบบอันนี้ใช่ไหม อันนี้อ่ะมันแข็งไว้แล้วแล้วมันกำลังจะแตก นี่ไง บีบแรงนิดนึงก็ต้องแตก อันนี้คืออะไร หนูจะบอกวิธีการเอาป๊อปๆสวยๆออกจากมือ นี่แค่นี้ ถ้าใช้อีกวิธีหนึ่งก็ รวดเร็วทันใจสบายชัวร์ มั้ง มาม่าบอกว่าให้ทำแบบนี้รวดเร็วทันใจสบายชัวร์ เปลี่ยนท่าใหม่รวดเร็วทันใจสบายชัวร์
นะ ยิ่งแย่ขึ้นทุกวันเรื่อยๆแหละฉันก็คิดอย่างนั้นอ่ะ เออนี่ยิ่งแย่มาก ไม่ได้แหละเออ จะไปเรื่อยๆจนฉันต้องแบบเนี้ย
อะไร
อ่านว่าอะไรอะคะ
ไหน
โรงพยาบาล
ซึ่งสำหรับธุรกิจเขาเนาะ
รักษาไว้หายเร็ว
เขาอยากขายของเขาอยากหาเงินแต่ไม่น่าเราไปช่วยเขาอันนี้มันจะต้องปรับโครงสร้างหรือต้อง
รักษาไวหายเร็ว
ภาพการตลาดสาขาประเทศไทยกำหนดก็จะมีมาตรการว่าเราต้องทำอะไรบ้างเราไม่ได้เตรียมมาเพราะสิ่งนี้เพราะไม่มีใครคิดถึง
รักจากอินอินด้วยเหรอคะอ๋อ ตรงนั้นอะไรอะคิดถึงอะไร
แลคิดถึงไง
เราก็ต้องแมนนวลกัน
อ๋อคิดถึงอ่ะ
เอ่อเราใจทุกอย่างเสร็จปุ๊บตั้งธุรกิจมาลูกค้าวันรุ่งขึ้นมาเรียงต่อไม่มีหรอกครับลูกค้าค่อยๆมา สาขาแรกที่เราเปิด ทั้งเดือนลูกค้าอยู่เจ็ดคนแต่ว่าสิ่งที่เราเห็น คือมีเดือนที่สองลูกค้ามากกว่าเดือนที่หนึ่งครับเดือนที่สามลูกค้ามากกว่าเดือนที่สอง
อืม
จะทำอะไรคะเนี่ย
ทำกระเป๋าอะ
ทำกระเป๋าเหรอคะ
แต่ที่จริงหนูอยากได้รองเท้า
โอ้โห รองเท้าก็อยากได้ ไปดูกระเป๋ากันค่ะ
ขอพูดดังๆกว่านี้ค่ะ
เหรอคะ
เขาเขาไม่ใช่รุ่นใหญ่แล้วเขาเป็นคนที่เราพูดอ่ะคุณจะแลกอะไร เอาล่ะ อะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่อง ไม่คือ พูดยังไง เออน้ำตาลช่วยแปลให้พี่ฟังที คือมันหมายความว่า รู้เรื่อง หมายความว่าอะไรนะ แฟนเป็นแรปเปอร์ครับ เป็นศิลปินกลุ่ม นั่นๆมาจริงจังอะมาจริงจัง
เรื่องเยอะคือ หนูอะเหรอ เรื่องเยอะ ทำอะไรคะเนี่ย
เอาอีกแล้วอ่ะ
อ้าว ไอเนี่ย อาโนโมอีก
อืม
น้ำมันทานโทรศัพท์
เขียนจดหมายรักให้ใครคะเนี่ย
ป๊าป๊า เหมือนว่าจะให้ป๊าป๊าลงเฟซบุ๊กอีกอะ ป๊าป๊าน่าจะลงเฟซบุ๊ก
ไปค่ะ วางค่ะ